หนูก็เลยถามว่ามีใครยังไม่รู้จักสติไหม คำว่าสติคือความรู้สึกตัว เขาก็ถามต่อไปอีกว่ารู้สึกตัวรู้สึกยังไง หนูก็เลยอุปมาอุปไมยเหมือนเรากินน้ำเย็น ดื่มลงไปปุ๊บ ความรับรู้ถึงอาการนั้น นั่นแหละสติ นั่นแหละความรู้สึกตัว ได้มีภาษาไหม ไม่มี แล้วเย็นอยู่ตลอดไหม มันเย็นอยู่ในขณะที่มันเกิดการ ความรู้สึกนั้นๆมีเหตุปัจจัยกระทบอาศัยสัมผัสกินเข้ามา ความรู้สึกเกิดขึ้นรับรู้ความเย็นหายไปก็รับรู้ นั่นแหละคือความรู้สึก เอาความรู้สึกเนี้ยมาผูกใส่กับลมหายใจทีเนี้ย พี่หนึ่งจะเห็นว่าไอ้ที่มีชื่อต่างๆในอาการคือคิด คือระบบสัญญาเนี่ยมันจะแยกกันออกอย่างเงี้ย